หนาวด้วยนะครับเจอคลื่นหนักด้วยนะครับทีนี้พอพูดถึงคลื่นลมแรงโดยเฉพาะในฝั่งอ่าวไทยแล้วมีมาเตือนกันนะครับเพราะว่าที่ปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีกรณีของนักท่องเที่ยวชาวเบลเยียมอายุ ห้าสิบห้า ปีไปเล่นไคท์เซิร์ฟนะครับก็คือลักษณะเนี่ยก็จะมีแผ่น surfboard แล้วก็จะใช้เหมือนล่มบินนะครับในการที่จะพยุงในการที่จะโต้คลื่นนะครับปรากฏว่าคลื่นลมแรงคลื่นก็เลยซัดร่างไปกระแทกกับโขดหินเสียชีวิตครับ นี่เป็นภาพขณะที่เจ้าหน้าที่ต้องนำโดรนมาบินสำรวจบริเวณเขาหัวกะโหลกเขตวนอุทยานท้าวโกษานะครับในตำบลปากน้ำปราณอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อที่จะค้นหาชายชาวเบลเยียมอายุ ห้าสิบห้า ปีที่เล่นไคท์เซิร์ฟโต้คลื่นแต่ว่าถูกคลื่นไปซัดติดอยู่กับซอกเขา โดรนก็บินขึ้นไปตรวจสอบได้ไม่นานก็ไปเจอร่างของชายคนนี้นะครับอยู่บริเวณในซอกเขาแบบนี้นะครับก็พบว่าสวมเสื้อยืดกีฬาสีส้มกางเกงขาสั้น สีน้ำเงินนะครับสภาพนอนคว่ำหน้าอยู่ในซอกเขาลึกประมาณ สามถึงสี่ เมตรครับ
เจอ ผู้ประสบภัยนอนอยู่ในสภาพหน้าคว่ำที่อยู่ในเขาเรียกว่าในช่องภูเขานะครับอ่าตอนนี้บินอยู่ประมาณดูประมาณชั่วโมงกว่าแล้ว แต่ก็ผู้ประสบภัยก็ยังไม่เปลี่ยนท่าเลยก็ กำลังรีบวางแผนให้การช่วยเหลือกัน
อุปสรรคคืออะไรครับตอนนี้
อุปสรรคตอนนี้ก็จะเป็นคลื่นและลมที่แรงมากครับ แล้วก็ทางเดินเดินเข้าไปไม่ถึงครับ
อืม
อ่าไม่สามารถเดินเข้าถึงได้
ตอนนั้นก็เจ้าหน้าที่เองก็ยังไม่แน่ใจว่าเสียชีวิตหรือไม่อย่างไรนะครับทีนี้พอทราบพิกัดชัดเจนแล้วเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่สามารถไปช่วยเหลือได้ทันทีเพราะว่าเป็นช่วงน้ำขึ้นนะครับแล้วก็คลื่นค่อนข้างแรงพอน้ำลดลงในช่วงเย็นๆค่ำๆหน่อยเจ้าหน้าที่ก็เลยนำเรือยางฝ่ากระแสคลื่นก็เข้าไป ดูในส่วนที่มีการไปพบร่างของผู้ที่เสียชีวิตนะครับปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เองก็ถูกหินบาดหลายคนเลยนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดก็สามารถนำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาได้สำเร็จก็จะมีทางแม่ภรรยาแล้วก็เพื่อนๆรอรับร่างนะครับเบื้องต้นอาสาสมัครกู้ภัยที่เข้าไปช่วยเหลือคาดว่านักท่องเที่ยวคนดังกล่าวเสียชีวิตจากการถูกคลื่นพัดไปกระแทกกับโขดหินเนื่องจากพบบาดแผลที่บริเวณศีรษะแล้วก็ใบหน้าครับ
เป็นร่องหินด้วยที่ระหว่างนอนอะนอนคว่ำหน้าแล้วก็เป็นระหว่างเดินจะเป็นเลือดไหลลง
อ๋อ
ลงทะเลเลย
อ๋อคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมานานยัง
ครับ ไม่นานนะครับ ไม่น่าจะ
ไม่ไม่น่าจะนานใช่ไหม
ชั่วโมงสองชั่วโมง
สาเหตุคาดว่า เกิดจากอะไร
ก็
กระแทกกับ
เกิดจากการกระแทกครับ เพราะว่าน่าจะได้กระแทกหินภายในด้วย
ตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ก็เลยต้องนำธงแดงมาปักพร้อมกับห้ามลงเล่นน้ำทะเลโดยเด็ดขาดนะครับหลังจากที่มีประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องของคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันแต่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็พบว่ามีนักท่องเที่ยวยังฝ่าฝืนลงเล่นน้ำจนท้ายที่สุดก็มีผู้เสียชีวิตครับ